เช็คขุมกำลังทหารคอแดง สิบสอง กองพันจากรุ่นบิ๊กแดงถึงพลเอกเจริญชัย ผบ.ทบ.ขุนพลรักษาพระองค์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะมีการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารประจำปีนี้นะคะ ซึ่ง สิบสอง ขุนพลรักษาพระองค์ที่เข้ารับการฝึกหลักสูตรนายทหารสัญญาบัตรหน่วยทหารรักษาพระองค์ระยะเวลา สาม เดือนนะและได้เข้าดำรงตำแหน่งสำคัญในหน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ เก้าศูนย์สี่ นะคะ ทั้งสองรุ่นเนี่ยก็ได้แก่พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์นะซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้นนะคะ แล้วก็พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นแม่ทัพภาคหนึ่งค่ะโดยพลเอกเจริญชัยหินเทานะตอนนั้นก็เป็นรองแม่ทัพภาคที่หนึ่งค่ะ ซึ่งแม้จะเป็นทหารเสือราชินีนะแต่เมื่อเข้ามาเป็นคอแดงเนี่ยแล้วก็ถือว่ามีความพร้อมนะในการก้าวขึ้นเป็นแม่ทัพน้อยที่หนึ่งเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบสามนักเรียนนายร้อยจปรรุ่นที่สามสิบสี่ซึ่งถือว่าเป็นผู้บัญชาการทหารบกคอแดงคนที่สามนะที่ต้องมาทำหน้าที่ผบชกทมรอเก้าศูนย์สี่ค่ะจากกรณีที่คุณวาสนานานุ่วมนะนักข่าวสายทหารชื่อดังได้โพสต์ข้อความค่ะบอกว่าครั้งประวัติศาสตร์กองทัพเตรียมการจัดพิธีสวนสนามวันราชวัลลภพระราชินีจะทรงนำทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ สิบสอง กองพันคอแดงสวนสนามครั้งแรกในแผ่นดินรัชกาลที่สิบณลานพระราชวังดุสิตนะคะซึ่งเราจะมาพาไปเช็คนะสิบสอง ขุนพลรักษาพระองค์นะโดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะซึ่งก็มีการแต่งตั้งโยกย้ายนะนายทหารค่ะที่เข้ารับการฝึกหลักสูตรนายทหารสัญญาบัตรหน่วยทหารรักษาพระองค์ระยะเวลา สาม เดือนนะคะแล้วก็ได้เข้าดำรงตำแหน่งสำคัญในหน่วยเฉพาะกิจทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ค่ะซึ่งทั้งสองรุ่นนะคะก็ได้แก่พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์นะซึ่งตอนนั้นก็เป็นผู้บัญชาการทหารบกพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ค่ะผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษนะคะกองทัพบกแล้วก็พลโทณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้นะซึ่งตอนนั้นก็เป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะแล้วก็พลอากาศเอกภูมิใจชัยพันธ์ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการอากาศโยธินนะคะแล้วก็พลโทธรรมนูญวิถีแม่ทัพน้อยที่หนึ่งพลตรีทรงวิทย์หนุนภักดีค่ะซึ่งตอนนั้นก็เป็นผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์นะคะแล้วก็มีพลตรีสุวิทย์เกษศรีนะคะผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์พลตรีเจริญชัยหินเทาค่ะซึ่งตอนนั้นก็เป็นรองแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ขึ้นเป็นผบ.ทบ.แล้วนะคะสำหรับผู้ที่เข้ารับการฝึกหลักสูตรนายทหารสัญญาบัตรหน่วยทหารรักษาพระองค์ เก้าศูนย์สี่นะคะทางชกเนี่ยจะไปคัดตัวค่ะจากหน่วยรักษาพระองค์ทั่วประเทศประมาณ สามสิบ กองพันนะคะไม่นับรวมกรมทหารราบที่หนึ่งทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์นะแล้วก็ทหารราบที่สิบเอ็ดทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ค่ะที่ตัดไปรวมกับพลหนึ่งรอนะคะที่เป็นหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ไปแล้วนะคะซึ่งลักษณะอีกประการหนึ่งนะคะเมื่อใส่เครื่องแบบแล้วเนี่ยจะต้องใส่เสื้อยืดคอแดงไว้ข้างในนะจนกลายเป็นเรียกทหารชกและทหารที่อยู่ในหน่วยทมรอเก้าศูนย์สี่โดยตรงว่าทหารคอแดงนั่นเองค่ะซึ่งเมื่อมองจากภายนอกเนี่ยจะรับรู้ได้ว่ามีคุณลักษณะพิเศษทั้งบุคลิกการวางตัว เครื่องหมายนะคะเข็มติดหน้าอกที่แตกต่างจากทหารประจำการที่อยู่ในหน่วยปกติทั่วไปค่ะสำหรับเสื้อยืดคอแดงเนี่ยจะใช้สวมใส่ในการฝึกหลักสูตรภาคสนามนะแล้วก็จะใช้ใส่ไว้ข้างในค่ะเมื่อต้องใส่เครื่องแบบทหารนั่นเองนะคะ ซึ่งคนนี้ค่ะเป็นที่น่าจับตานะก็คือพลเอกเจริญชัยหินเทาค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็เป็นรองแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะซึ่งตอนนี้ก็เป็นผบทบไปแล้วนะซึ่งแม้ว่าจะเป็นทหารเสือราชินีแต่เมื่อเข้ามาเป็นทหารคอแดงค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่มีความพร้อมนะในการก้าวขึ้นเป็นแม่ทัพน้อยที่หนึ่งแล้วก็เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบสามนักเรียนนายร้อยจปรรุ่นที่สามสิบสี่นะคะซึ่งถือว่าเป็นผู้บัญชาการทหารคอแดงนะคะคนที่สามที่ต้องทำหน้าที่ผบชกทมรอเก้าศูนย์สี่นั่นเองค่ะซึ่งก็เคยเติบโตมาจากหน่วยรอยี่สิบเอ็ดรอนะคะเป็นทั้งผู้บังคับกองพันค่ะผู้บังคับการกรมนะแล้วก็ไปเป็นผบพลรสองนะรอแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะคะซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็เป็นรองผู้บัญชาการทหารบกค่ะก่อนที่จะมารับตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกนั่นเองนะคะซึ่งปัจจุบันค่ะกองทัพไทยก็มีหน่วยทหารรักษาพระองค์ทั้งสิ้นนะคะแปดสิบเจ็ดหน่วยค่ะเดิมเนี่ยเก้าสิบแปดหน่วยนะเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็อยู่ในสังกัดกองทัพบกแล้วก็เป็นเหล่าทหารราบนะคะปัจจุบันเนี่ยก็เพิ่มหน่วยรบพิเศษเป็นทหารรักษาพระองค์ปัจจุบันเนี่ยก็มีการโยกย้ายกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์แล้วก็กรมทหารราบที่สิบเอ็ดมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ให้ขึ้นตรงกับหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์นั่นเองค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อให้ได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ